มาต่อกันเลยดีกว่าวันนี้มาแบบป้าๆมากเลยกู ก็วิธีทาบล็อกกับกูต้าพิงค์ของแก้วนะคะ เดี๋ยวเก็บมาก่อนเลย วิธีทาบล็อกกับกูต้าพิงค์ของแก้วก็คือว่าจะใช้โลชั่นทาก่อน ตัวนี้นะ ก็ โอ้ย ลืม คือโทษที บีบกูต้า เอ้ย บีบครีมออกมาก่อน ก็จะเอาบล็อกกับกูต้าพิงค์ วางออกมาแบบนี้เลย แต้ม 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 แบบนี้ แต้มไปเลย แก้วผสมไปแล้ว แล้วแก้วก็แต้มแบบนี้นะ แล้วก็แต้ม แต้มให้ทั่ว พอประมาณที่เราจะทา คืออันนี้ผสมไว้แล้ว ถ้าใครไม่ผสมก็แต้มคาๆกันไปบอกกับกูต้าพิง แต่ถ้าผสมไว้อย่างละห้าสิบกรัมเนี่ยมันก็ใช้ง่าย แล้วเราบีบครีมไว้ในมืออยู่แล้วใช่ปะ แล้วก็เอาครีมแบบ มันจะลูบง่ายมากๆ ทารักแร้ด้วย
หมดความดื่มด่ำด้วยซอสคาปูชิโน่เข้มข้นเคลือบช็อกโกแลตพรีเมียมแท้ในแมกนัมช็อกโกคาปูชิโน่
แป๊บนึงนะ ขอโทษนะคะ มันเหลือ ก็ทา
นั่งคาปูชิโน่ใหม่
อย่างเงี้ย
All New Mitsubishi Pajero Sport มิติใหม่ของไลฟ์สไตล์
ทาทั้งตัวแก้วทาแบบนี้ก็แต้มแต้มแล้วก็เอาโลชั่นช่วย มันก็จะลูบได้ง่ายขึ้น
All on
แบบนี้นะคะ
อยากเติมวิตามินซี มีแบบไหนบ้างนะ แบบนี้ นี่ก็โอนะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
ชีวิตใหม่
ทาคอ
ในขวดใส ชีวิตใหม่ วันนี้คุณดื่มแล้วหรือยัง
ทาคอ
สภา ช็อปออนไลน์ก็ได้เงินคืน
ก็บีบครีมลงไปเลย ก็
สิทธิวิเศษเพียบบัตรเดบิตกสิกรไทยโดราเอมอนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ก็ทา ทาหน้าอกด้วยนะ แต่ขอไปทาคนเดียว
แรงบันดาลใจของผมเกิดจากความรัก
ทาข้างหลังด้วย
ทำให้ชีวิตเบิกบาน
เนี่ย ก็ทาแบบนี้ แข้งขาอะไรก็ทาแบบนี้ เดี๋ยวขอไปทาต่อดีกว่านะคะ ก็บล็อกกับกุตตาพิงใช้แบบนี้นะ นี่นะมาก็เริ่มซึมเข้าหนังหน้าแล้ว เดี๋ยวมา เดี๋ยวขอไปทาบล็อกกับกูต้าพิงเสร็จก่อน แล้วจะมาให้ดูว่า มาร์คซึมเข้าหน้าแล้วหน้าเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบาย